สวัสดีค่ะวันนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุขุสุคนมากิน นึ่งปลานิลค่ะ แล้วก็ มีเห็ดนะคะ เห็ดมีหลายชนิดค่ะ มีเห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดสีชมพู แล้วก็เห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดชานทะเลวนะคะพี่น้องครัวอีสานเอามานึ่งใส่ปลาแล้วก็ผักเขาก็จะมีผักอีตูค่ะ แล้วก็ ผักกาดขาว แล้วก็จะมีผักอหย่างก็ล่ะ เคี้ยวปี มันเหลือนิดนึงครัวอีสานก็เลยเอามา นั่นเลยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บนะคะพี่น้องเอาแจวแจวมะเขือเทศนะคะ พี่น้อง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแจ่วมาสิจำแจ่วให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนค่ะพี่น้องมา คุยไปเลยค่ะ พี่น้อง มะเขือเทศปลูกเอง ครัวอีสานทำ แช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง อืม อืม หนึ่งปลานิ่น จำแจ่ว อืมผักแบบว่า จำเจียวนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง อืม มา คุยเจียวตบบาทเท่นี่ มาพี่น้อง อืม เห็ด นึ่งปลา ต้องมีเห็ดเนาะ อืม ปลานึ่งตัวบักนะพี่น้อง อันนี้แค่ครึ่งตัวนะ <laughs> เห็ด ของให้เขาเหรอ นี่เป็นเห็ดป่า ทานทะเล จำบ่เป็นนะคะคุยอย่างเดียวค่ะ เนื้อขาวขาว ขาวขาวอวบๆนะคุยไปนี่เอา <laughs> ใส่มือคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นคนที่ คันบ่ใส่มือนะบ่แซ่บบ่แซ่บ ถ้าจะ ใช้ช้อนส้อมก็คือสิบ่แล้วหรอกพี่น้องค่ะ บ่แซ่บ อืม เห็ดอันนี้มันเป็นตามฤดูนะพี่น้อง มีตามฤดูค่ะ ถ้าไม่ได้ไปเก็บเองก็ซื้อ นะคะ ส่วนมาก จะมาจากทางยุโรป อยู่อังกฤษไม่ค่อยมี เอ้า พันตัว ชอบผักเนาะ ชอบผักแล้วก็มาพันสิคะ จะรออะไร ก๋วยเตี๋ยว จักไงซ้ำใดนะคะ แจ่ว มะเขือเทศ สูตรใจ พออีตัวหนึ่งใส่หอมหอม หอมจริง อืม เขาจะดับคาว อืม อืม หนึ่งปลาโดนๆจังกินค่ะพี่น้องโดนๆจังกินเทื่อนึง บ่ค่อยได้กินดูปานใด มันก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะ แต่ว่า มันก็ยาก สำหรับ คนที่อยู่เมืองนอกนี่นะคะ คำว่าไม่ป่า ที่สี่หนึ่งมันกะ ต้องออกไปหานะคะพี่น้องออกไปหาซื้อเนาะ อืม เอา ไปที่นี่ สำหรับคลิปนี้ค่ะ จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องค่ะแซ่บๆหนึ่งปลาไส้เห็ดค่ะแซ่บคือเก่าแจ่วมะเขือเทศโอ้ยสุดยอด โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ